ค่ะเขยศรีสะเกษสะใภ้อเมริกาค่ะเมื่อนี้เฮาอยู่วัดลาวนะจ๊ะเนาะพากันมาทำบุญวัดลาวกันจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้าวัดลาวในอเมริกาค่ะ สวยจ้ะ ตรงนี้ค่ะ เป็นวัดเพิ่นกำลังสิสร้างเนาะจ้ะเนาะ สร้างบ้านแล้วจ้ะ อันนี้เป็นเครื่องไหว้พญานาคจ้า ล่มล่มจ้ะพี่น้อง อันนี้วัดเอ่ยโบสถ์เพิ่นกำลังสร้างจ้ะสร้างบ่ทันแล้วเนาะเฮาสิมาทำบุญนำเพิ่นนำจ้ามื้อนี้เนาะนี่จ้ะเป็นสนามเด็กเล่นเด็กน้อยนะจ๊ะเนาะ อยู่ในวัดลาวจ้ะมีหอสนามเด็กเล่นเนาะมีสนามเด็กเล่นนำจ้ะ สนามเด็กเล่นอยู่วัดลาวนะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเขยศรีสะเกษสะใภ้อเมริกันด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ